สวัสดีครับผมวูดดี้นนทพัฒน์ใจบุญนะครับปัจจุบันกำลังประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัท V Clinic ครับตอนแรกอะครับก็เข้าไปดูหลายโครงการเหมือนกันในจังหวัด chiangmai นะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบแบบบ้านสไตล์นอร์ดิกแล้วก็มินิมอลแล้วก็สไตล์มูจิเห็นแว็บแรกเลยเห็นบ้านตัวอย่างตัวสีแล้วก็ตัวแบบบ้านก็เลยตัดสินใจเลือกผมเป็นคนที่ชอบสีเทาสีเขียวแล้วก็รู้สึกว่าชอบสีนี้แล้วก็สไตล์นี้ด้วยครับ เพราะว่าทำเลที่ตั้งเนี่ยครับผมเป็นคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมไปดูแต่ละโครงการเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นส่วนรอบนอกไม่ได้อยู่ในตัวเมืองครับผมใกล้ที่ทำงานของเราแล้วก็เดินทางสะดวกครับ บรรยากาศรอบนอกก็ร่มรื่นดีแล้วก็เงียบสงบครับ ห้องทำงานที่บ้านที่เลือกก็คือจะอยู่ที่ชั้นสองเลือกมุมที่ติดกระจกอะครับเห็นวิวภูเขาแล้วก็เลือกเป็น built-in ที่เป็นเป็นสีเขียวให้เรารู้สึกว่าทำงานไปแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายด้วยครับ เข้าในบ้านรู้สึกว่ามันเป็นสัดส่วนเราคิดไปแล้วว่าชั้นสองเนี่ยเราจะต้องทำห้องให้น้องหมาหนึ่งห้องให้น้องแมวอีกหนึ่งห้องคือเราก็จะเอาห้องทำงานนะครับไว้กับห้องน้องแมวห้องนอนใหญ่ก็จะเป็นเรานอนเองอะไรเงี้ยครับ มีระบบตัว Comfort Air ด้วยเนาะปัจจุบันก็คือเวลา chiangmai อะครับหน้าร้อนฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะเปิดระบบเนี่ยครับก็ทำให้เรามั่นใจว่าตัวในบ้านของเราละสดชื่นแล้วก็ปราศจากฝุ่น พี เอ็ม ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ไม้ฟอกอากาศก็เลยว่าระเบียงบ้านน่าจะเป็นมุมที่ดีสำหรับที่เอาไว้พวกไม้ฟอกอากาศที่เราเลี้ยงหรือว่าปลูกไว้อย่างเงี้ยครับ สำหรับนะครับใครที่อยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับเข้ามาเยี่ยมชมโครงการเพราะว่าแบบบ้านเนี่ยอาจจะตรงใจหลายๆคนครับระบบรักษาความปลอดภัยก็ดีเยี่ยมแล้วก็ส่วนกลางนะครับก็ทันสมัยแล้วก็ครบครันก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมที่ belive สันทรายแม่โจ้ครับ